สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องหนุ่มก็จะพาไปงานบุญที่บ้านน้องไอล่านะคะ ก็จะเป็นงานบุญใหญ่ค่ะ น้องไอล่าที่บ้านน้องไอล่าเนาะทำงานบุญใหญ่นะคะ ก็ประเพณีที่เชียงตุงเนาะจะเป็นยังไงเนาะ ก็จะพาพี่ๆ FC ไปชมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ตามมาเลยจ้า ตอนนี้นะคะก็จะเอาของตานไปที่วัดแล้ว โอ้ มาแล้ว มาแล้ว อ๋อ ปะเจ้าลองตังนาไปนั่นก่ะ เอาตังกันมา วันนี้ฝนตกไม่หยุดเลย หนทางก็ <laughs> เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เปะๆ แฉะๆ นิดนึง ช่วงพรรษาเนาะ ก็จะฝนตกบ่อยแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงถนนใหญ่แล้ว นี่ก็จะเป็นเส้นทางถนนใหญ่ไปทางเมืองยางค่ะ เพราะว่าที่หมู่บ้านเนาะติดถนนใหญ่ ประเพณีที่เชียงตุงเนาะ ตั้งธรรมให้กับคนที่เสียไป ปู่ย่าตายายแบบนี้นะคะ นี่ก็จะทำบุญใหญ่เลยค่ะ ทางนี้ก็จะไปวัดค่ะ ก็จะมีหลายเส้นทางนะคะ วันนี้ที่เชียงตุงฝนตกไม่หยุดเลย ตกตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนนี้เลย ว้าว ว่าคำ อารมณ์ดีเขามันจะมาอยู่นั่นน่ะ ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้ว ก็จะไปวางไว้ที่ในวัดก่อน <laughs> โอ้ นับ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทำบุญตานฝ้าพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็ตานซองสลากแบบนี้ค่ะ ที่ประเทศไทยเนาะ ทำบุญใหญ่อะแบบไหนนะคะ เหมือนกันไหมเนาะ ก็คอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ ก็เป็นป้าของน้องไอล่านะคะ ทำบุญตานซองสลากค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยค่ะ